ตอน องค์ประกอบของครูสอนคิด
อันดับแรกก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็กต้องดี เพราะฉะนั้นครูต้องมีทักษะในการสร้างความสัมพันธ์กับเด็กนะซึ่งอันนี้คือ caring อ่ะครูต้องใส่ใจ พยายามเข้าใจเด็กถูกไหมฮะเพราะว่ามันจะทำให้เด็กเนี่ยคลายความกังวลหรือรวมทั้งความใกล้ชิดด้วยนะฮะ ครูควรจะเดินไปหาเด็กทุกๆคนนะนะห้องเรียนก็ต้องจัดให้ครูเดินไปได้ นะฮะสมัยก่อนนี่เวลาครูเดินไปเด็กอาจจะกลัวก็ได้นะแต่ว่าตอนเราต้องสร้างบรรยากาศครูต้องมีทักษะในการสร้าง ความสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กให้ได้มันจะยากอะไรถ้ายิ้มอ่ะ แตะตัวเด็กบ้างอะไรเงี้ยนะฮะใกล้ชิดบ้างล้อเล่นบ้างทำให้เด็กรู้สึกว่าเขาปลอดภัย นะฮะคือเขาอยู่กับครูแล้วเขาอุ่นใจ นะฮะนี่คือการเตรียมเพราะฉะนั้นทักษะอันแรกคือความสัมพันธ์ ครูต้องสร้างความสัมพันธ์ถ้าถ้าไม่ใช่คนที่ชอบสังคมมากอย่างน้อยก็ยิ้มก็ได้นี่นะฮะจะเป็นอะไรไปแล้วก็ฝึกกันสิหน้ากระจกอะ ยิ้มกับเด็กปลอดภัยจะตาย นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งแล้วก็พยายามเดินไปหาเขาบ้างอันดับอันนี้คือดับแรกเพราะมันต้องเป็นสร้างบรรยากาศก่อน นะฮะอันที่สองก็คือแล้วทำยังไงให้เด็กเนี่ย สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีส่วนร่วมอันนี้คือก็คือทักษะที่สองคือการกระตุ้นให้เด็กมีส่วนร่วม นะฮะเช่นเด็กจะต้องพูดนะโดยที่เราไม่ได้บังคับนะ คือให้เขาพูดก็เหมือนกับเมื่อกี้นี้ที่บอกก็คือว่าให้เวลาเขาคิดก่อนให้เขาคุยกันเองก่อนแล้วให้เขาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในห้องใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กมีส่วนร่วมนะครับการคิดมันก็จะเกิด นะฮะมันก็จะมีการแลกเปลี่ยน นะนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ทีนี้อันที่สามเนี่ยก็คือส่วนเกี่ยวกับการคิดละคือครูต้องมีทักษะการใช้คำถามที่มีคุณภาพนะฮะอย่างที่เราพูดหลายครั้งว่าการใช้คำถามนี่กระตุ้นให้เด็กคิด นะคำถามที่ดีคือคำถามที่เลยไปจากความจำถามให้เห็นที่มาที่ไปทางเลือกความแตกต่างอะไรก็ว่าไปนะฮะนี่คือการถามอันนี้ก็จะทำให้เกิดก็เรียกว่า critical thinking ก็คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณการคิดหาเหตุผลอะไรต่างๆส่วนสุดท้ายก็คือทักษะการสร้างให้เด็กมี ความคิดสร้างสรรค์ นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากการใช้คำถามก็ได้นะฮะคำถามเช่น นอกจากอันนี้แล้วยังเป็นอะไรได้อีกคือคือทำให้เด็กออกจากนอกกรอบของวิธีคิดของตัวเองหรือของกลุ่มเพื่อนแต่โดยทั่วไป creativity หรือหรือความคิดสร้างสรรค์ส่วนใหญ่เราจะเน้นการใช้กิจกรรมกิจกรรมในที่เด็กจะต้องใช้จินตนาการไม่มีกรอบชัดเจนไม่มีถูกไม่มีผิด